สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่ ladda นะคะ
วันนี้เราจะมาเก็บ ว่านหางจระเข้เนาะ เราจะเอาไปทำ เจลลี่นะคะ ก็มีคุณประโยชน์มากมายเนาะ กินแล้วรู้สึกโล่งดีค่ะเพื่อนๆ นี่พี่ ladda ปลูกเขาไว้นะคะ ต้นนี้น่ะที่เขาเป็น แบบนี้นะเขาอยู่ในบ้านนะคะ ทีนี้ฤดูร้อนก็เลยเอาเขาออกมานะ อันนี้พี่ ladda รด ด้วยน้ำข้าวเนาะ เรารู้ว่าเรารดเขาด้วยอะไร ไม่มีสารเจือปนเนาะ เราจะเลือกเอาแต่ใบแก่ๆของเขาก่อนเนาะ เราจะนำเขาไปล้าง สีก้านเนาะ
เราก็ได้ว่านหางจระเข้มาแล้วนะคะ ตามมาชมมาดูเลยค่ะว่าพี่ ladda จะเอา เขาไปทำยังไง เราจะไปล้างก่อนนะคะเพื่อนๆ
เราจะปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ล้างสัก 3-4 น้ำ จะมีน้ำเหลืองๆออกมานี่นะคะ ล้างทิ้งให้หมดเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นสารพิษนะคะ
ที่มีสี ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นพิษเนาะ สีเหลืองๆยางเขานะคะ ยางเขาอยู่ตรงนี้เราล้างออกนะคะ มันจะเป็นพิษนะคะ โดยเฉพาะอยู่ที่ใกล้โคลนนี้เราต้องระวังเนาะ มันมีสารพิษนะคะ ล้างด้วยเกลือ
หลังจากแช่น้ำเกลือแล้ว ก็จะมาปอกเปลือกที่ตรงเขียวๆนี่ออกค่ะ ก็จะเหลือแต่เจลลี่อย่างนี้นะคะ อันนี้เราจะทานแบบสดๆก็ได้นะคะ แต่เราทานพอประมาณไม่ทานเยอะนะคะ
เมื่อปอกเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็จะเอาเข้ามาล้างอีกเนาะ
เราจะล้างสัก 2-3 น้ำเพื่อความแน่ใจ เพื่อให้ ยางของเขาออกนะคะ แล้วก็ พยายามเลาะสีเขียวๆออกให้หมดนะคะ
ล้างสัก 2-3 ครั้งนะคะ เพื่อให้ยาง หรือสีเหลืองๆออกมาเนาะ เพราะว่านั่นน่ะมันทานไม่ได้นะคะ เขียวๆหรือน้ำเขียวๆเหลืองๆยางของเขานะคะ แช่ไว้อีกสักครึ่งชั่วโมงได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆว่านหางจระเข้พี่ ladda นี่เนาะ เยอะเลยนะคะ เราก็มาทำกันเลยค่ะ ต้องการน้ำร้อนนะคะ เราจะใช้เจลลี่แบบนี้นะคะ ซื้อมาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ รสสตรอเบอรี่เขาก็จะมีแบบนี้เนาะ เขาเขียนไว้ว่านะคะให้ใช้น้ำ1พายหรือ 570 มิลลิลิตรเนาะ แล้วก็ให้ ต้มใส่น้ำร้อน 285 มิลลิลิตร หรือครึ่งพายนั่นเอง แต่พี่ ladda จะใช้น้ำ 570 มิลลิลิตรเนาะ เทใส่ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปต้ม ในว่านหางจระเข้นี้ก็จะมีน้ำเยอะอยู่แล้วนะคะ ใช้2ก้อนเนาะ จะใช้แบบนี้2ก้อนนะคะ นี่นะจ๊ะ มันก็จะมีขนาดเดียวเนาะที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นี่นะคะ หาดูตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเอามาตัดเนาะ เราก็จะตัดเป็นท่อนๆนะคะ แล้วเขาจะได้ละลายในน้ำร้อนได้ง่ายเนาะ
มันตัดยากนะคะเพื่อนๆพี่ ladda ก็ใช้มือดึงอย่างนี้เลยนะคะ ดึงอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดึงมันจะมี สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมให้เราอยู่แล้วเนาะ
ขั้นต่อมานะคะ เราก็จะมาหั่นว่านหางจระเข้ของเราเนาะ หั่นให้เป็นชิ้นที่ เล็กพอประมาณนะคะ ปริมาณของว่านหางจระเข้ที่เราใช้ก็ เท่ากันกับปริมาณน้ำนะคะ1พายเนาะ ได้แล้วนะคะ ว่านหางจระเข้ เสร็จแล้วเราก็นำมาตั้งไฟนะคะ ต้มให้เดือดนะคะ
ดูน่าทานใสสะอาดเลยนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าในเจลลี่ที่พี่ ladda จะใช้นี่เขามีน้ำตาลอยู่แล้วค่ะ
ความหวานในเจลลี่นี้นะคะ จะหวานมากพอแล้วค่ะ เราจะใช้ไฟแรงก่อนนะคะ เพื่อให้เขาเดือด เมื่อเขาเดือดแล้ว เราถึงจะหรี่ไฟลงเนาะ เมื่อเขาเดือดอย่างนี้นะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ ladda ต้ม แล้วเราก็จะหรี่ไฟลงค่ะ หรี่ไฟลงนะคะ แล้วต้มต่ออีกสัก 3 นาที ตักยางเหนียวๆของเขาออกนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ น้ำของว่านหางจระเข้อย่างนี้เลยค่ะ ยกออกมา ตั้งไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เท เจลลี่ที่เราตัดไว้ลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะคน สีสันสวยงามเลยนะคะ แล้วเขาก็จะคนจนเขาละลายเนาะ จนเจลลี่นี้ละลายนั่นนะคะ นี่นะคะ หลังจาก ที่เจลลี่ได้ละลายแล้วเนาะ สีเขาจะสวยจริงๆเลยค่ะ เราก็จะมาตักใส่ภาชนะ
วันนี้พี่ ladda จะมาเล่าเรื่องสรรพคุณของว่านหางจระเข้แบบคร่าวๆนะคะสำหรับภายนอกเราก็จะรู้อยู่แล้ว ว่าเขาจะช่วยสมานแผล แผลไฟไหม้ แผลต่างๆสำหรับภายในแล้วจะรักษาโรคกระเพาะอักเสบหรือรักษาโรคลำไส้ค่ะ แล้วเขาก็จะป้องกันโรคเบาหวานด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีอาการเมารถเมาเรือเราจะทานก่อน ที่เราจะเดินทางไกลก็ดีเหมือนกันนะคะ อาจจะได้ผลทานประมาณ 1-2 เซนติเมตร หรือเอาไปปั่นประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ก่อนเดินทาง สำหรับวันนี้พี่ ladda จะเอามาทำเจลลี่ เพื่อดื่มเป็นอาหารว่างแล้วก็ในเวลาที่อากาศร้อนๆในซัมเมอร์อย่างนี้เนาะ เมื่อเราได้ทานเจลลี่เย็นๆ มันก็ทำให้เราชื่นใจเช่นกันค่ะ
นี่นะคะ พอดีเลยเนาะกับอากาศร้อนๆนะคะ นี่นะคะเจลลี่ของพี่ ladda เนี่ย น่าอร่อยไหมคะ เดี๋ยวพี่ ladda กินให้ทำให้ดูนะคะ หางจระเข้เจลลี่ค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยมากเลย อร่อยไหมวิก
อืม
You like it?
Yeah, look,
โชว์วิกตอเรียหวานยังไงลูกสาวอย่าลืมทำทานนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆดู เราจะกินกับครีมหรือไอศครีมก็ได้นะคะ
เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ ladda ก็จะขอมาแบ่งปันเพียงแค่นี้นะคะ ก่อนที่จะใช้ว่านหางจระเข้เราต้องล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ศึกษาดูให้ดีว่าเราจะมีการแพ้ไหมเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงจะให้ความรู้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบพี่ ladda ขอฝากกดชอบใจกด Subscribe ให้ช่องของพี่ ladda บ้างนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอขอบคุณมากๆและสวัสดีทุกคนค่ะ